บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่สวนธรรมทำนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็สดๆนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับผม ให้ดูพฤหัสกับมิถุนานะครับ นี่ นอนเล่นกองไฟแล้วพฤหัสอิ่มแล้วนะครับผม กินใบไผ่เข้าไปด้วยนะครับ พฤหัสเตรียมจะนอนละ ดูพระอาทิตย์นะครับโอ้โหแสงสวยงามเหลือเกินนะครับ ทีนี้ดูพฤหัสนอนก่อนดูพฤหัสนั่งนะครับ ดูนะครับพฤหัสเตรียมท่าแล้วนะครับ แต่เคี้ยวใบไผ่น่าจะติดคอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ง่วงนอนแล้วพฤหัสง่วงนอนแล้วนะครับมิถุนานอนแล้วครับ เขาก็จะนอนแบบ พร้อมๆกันนะครับตื่นพร้อมๆกันนะครับ ตัวหนึ่งนอนตัวหนึ่งก็จะนอนตามนะครับตัวหนึ่งลุกตัวหนึ่งก็จะลุกตามนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กัน2ตัวนะครับเขาจะไปกันทั้งคู่นะครับ พฤหัสนอนเลยเข่งเข่ง เข่งเข่งเลยอ่ะ มิถุนาเข่งเข่งเลยเข่งเข่งเลยลูก นอนเลย เขาจะนอนเร็วนะครับควายนะครับ แล้วตอนนอนเขาก็จะนอนแบบใกล้ๆกันด้วยนะครับไม่ไกลกันมาก อย่างน้อยๆต้องมองเห็นกันนะครับ ดูพฤหัสเข้าหาไฟ ชอบไฟนะครับเพราะไฟช่วยไล่แมลงให้เขานะครับ พฤหัส เหยียบไหมนะ ก็อัปเดตนะครับเลี้ยงควายมา ได้3 เดือนกว่าครับก็ ดีครับสนุกมากนะครับมีความสุขดีนะครับการเลี้ยงควายนะครับสำหรับผมนะครับ แต่การเลี้ยงควายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนต้องมี อาหารอะไรอย่างนี้เตรียมให้เขาพร้อมนะครับมีน้ำมีอะไรนะครับผมมี นี่นะครับสระน้ำให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเลี้ยงไก่ด้วยนะครับตัวหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศนะครับสวนธรรมทำนะครับยามเย็นนะครับผมก็ ตอนนี้ผมก็สร้างโรงนี้โรงหนึ่งนะครับก็ตั้งใจว่าจะกั้นห้องนะครับ โรงนี้ผมก็ทำเองนะครับหมดงบไปประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 นิดหน่อยนะครับ ทำเองนะครับเป็นช่างเองนะครับไม่ได้จ้างช่างนะครับแต่ก็มีจ้างลูกมือบ้างนะครับ นี่ดูนะครับแสงสวยมากนะท่านผู้ชมตอนเย็น อุ้ย ดูพฤหัส แหมเข้าไปชิดเหลือเกิน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวนธรรมนะครับ ยามเย็นนะครับ ก็อนาคตอาจจะเปิดเป็นลานกางเต็นท์ได้นะครับทำที่กางเต็นท์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากมาเที่ยวนะครับ อยู่ใกล้กรุงนะครับใกล้กรุงเทพนะครับ ผมอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ ทางผ่านที่จะไปสวนผึ้งนะครับ ตรงนี้อยู่อำเภอบ้านโป่งนะครับตำบลเขาขลุงนะครับ เขาขลุงนะครับ เขาขลุงนะครับ ผมโอเคนะครับ ผม ทางนี้ติดกับเมืองกาญนะครับ ผม ตรงนี้จะติดกับเมืองกาญนะครับ ก็คือฝั่งเขาลูกนู้นนะครับ ลงไปก็เป็นเมืองกาญเลยครับอำเภอท่ามะกานะครับ ผมโอเคนะครับ ผม แสงสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ ทิศตะวันตก ดูสองตัวนี้ดิ แหมใกล้ชิดกันเหลือเกิน พลาด